สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสมองสบอนสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบ.ชาแนล เมื่อนี้ มาขายของพี่น้องเมื่อนี้นี่ขาวนี่น้ำนี่ลูกนี่หลาน มาขายของอยู่ตลาด เมื่อนี้กะ คือว่าอาหารค้าอาหารขายกะ กำลังมาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าบ่หลายปานใดพี่น้อง พอไผกะยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ
โอ้ยหากระชองงูข้างล่าง
บ่
ข้างล่างกับนี่
เดี๋ยวมาส้มบรรยากาศเลยพี่น้อง ว่าทีมงานเขาได้ยังไงนี่เจออนพี่น้องเจออน
สวัสดีพี่น้อง มีจามเอ็น มีลูกซี่
นี่คือห่านเจออนเด้อพี่น้อง
มั่งขลามมีไข่ลูกมีของดอง
ปาดพี่น้อง
หลายอย่างหลายแนวมัน
มีลูกซีนพอ จามเอ็น
จามใหญ่ๆไม่ละ10 บาท
ใหม่ละ10 บาทพี่น้อง เป็นตะกินบ่พี่น้องมึงเนี่ย จามเอ็นเนื้องัว แต่ก็มี
มังคลามใหญ่ๆ
บังคลามพี่น้อง
น้องเอวห้าบนใช่ไหม
นี่ห่านสะออนเบิดเด้อนี่พี่น้องเอ้ย อิหยังตัวนี้
ไข่ลูกไข่ลูก
ไข่ลูกอันนี้พี่น้องเอ้ย บ้านนี้ของหัวหน้าสุขสลาพี่น้อง
ยังจัดมาแล้วพี่น้อง
หลายอย่างหลายแนว
ทักทายสบายดีแน่
สบายดี ผักก็มาเครื่องยังจัดมาแล้ว
ของหัวหน้าสุขสลานี่จนสิบ่พ่อวางพี่น้องเอ้ย
ไม่มันเต็มหมดเลย
เต็มหมดเลยโพดโพด ผู้คล้องนี่ไป
โอ้ยต่อมายังไม่ได้พักผ่อนเลย
คล้องน่ะเรือโต๊ะไปว่างโต๊ะซาโบน้ำอีกพี่น้องเอ้ย ความลายของเพิ่นน่ะ โธ่
มีกระปุ่นมีแกงเผ็ดแล้วก็มีขัวหมูลูกเส้นร่อน
ป้าโธ่ฮะ
มีใครใครเด้อ
ฮะ
มีใครใคร
ไปเอาโลด มียังก็คุณหมอของเจ้านี่
มีแกงเผ็ดกระปุ้น
อันสุดเท่าไรอันนี้
หัวหมู15,000 กีบ
อันเงินบาทเด้
25 บาท
วันนี้เด้นี่พี่น้องสุดหนึ่ง25 บาทเงินกีบสุดละ 15,000 กีบ
มีพ่อสวยกินได้เลย
มีถ้วยให้พ่อมโอ้ยลงทุนป้านนี่มันสิได้คุ้มอยู่เนาะ
อ่ะกะจังว่านั่นแหละ <laughs> หามต่อ
<laughs> ลงทุนซื้อถ้วยนี่ แล้วก็มียังอันนี้
แกงเผ็ด
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดไก่
แกงเผ็ดไก่
กองเผ็ดแกงเผ็ดไก่ <laughs> โอ้ยโหลดกับบ่ปิดให้เนาะ <laughs> สิรีวิวต่อเนาะพี่น้องหัวหน้าสุขสลากเอาโหลดไปเก็บตอนนี้ น้ำกระปุ้นเหียสโลดผูไปล่างโหลดแล้วพี่น้องเอ้ย สะโบก็สิรีวิวต่อเนาะ พัดยังแหละนี่
ผัดเครื่องในไก่
โอ้
ผัดหมู
ผัดหมูผัดเครื่องในถุงละเท่าไดอันนี้3 บาทเบิดบ่ <laughs> แม่ข้าบ่ฮู้เลยเด้อ
มีสหาสองอัน
อืม อืม อันลูกสาวคุณหมอพี่น้องเอ้ย <laughs> เรียนจบแล้วม.7มีแต่สิไปเรียนต่อบัด
อันก็ในงุ่มมันจังหวะพัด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 นั่นเนาะ
อันนี้เป็นพัดย่างอันนี้วุ้นเส้น หอมกลุ่มกลุ่มโอ้คุณหมอนี่เฮ็ดเป็นเนาะ เก่งอันนี้นี่สมสื่อเป็นแพทย์เป็นหมอ โอ้สมเป็นแม่ซีเลื่อนอันนี้นี่ เป็นหมดตะเปาะตะแปะโอ้ ผัดหมูโอ้เก่ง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 หัวหน้าสุขศาลานี่จัดบุฟเฟ่ต์บ่ต้องไปจ้างหมดอื่น หัวหน้าสุขศาลาเฮ็ดเบิดสุแนวโอ้พี่น้อง มีหัวกระเทียมหัวผักบัว กระปอกกระเป๋าก็มีได้พี่น้องโหย่างหัดผมกิบกับมีเบิด เสื้อผ้าก็มีอีกได้พี่น้องพี่เรือมาห่านสะโบพี่เสื้อผ้าน่ะ ห้องสะโบน่ะน้อยเดียวห้องสะโบน่ะ เออ อันนี้มาของแม่เฒ่าพี่น้องแม่สะออน อ่ะผักบัวนี่ก็ของลาวบ่เฮ้ย อ๋อหัวหน้าสุขศาลาเรือมาพี่อีก พี่น้องผู้หลังจากเรือจากโต๊ะของเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาฮอดอันโต๊ะแม่เฒ่าดีอีกอันหัวหอมของคุณหมอนี่กับผักบัวเพิ่นผู้ ถ้ามีแต่แนวอยากขายอยากขาย อันนี้ห้องสะออนกับแม่เพิ่นพี่น้องนี่แม่เฒ่าเขาปลูกเองอันนี้ แม่เฒ่าแต้วพี่น้องเพิ่นปลูกเอง งามพี่น้องผักกาดสะโบเอาแล้วสองหมัดไปกินกับป่นกบ อันนี้สะออนเราซื้อมาขายหมัดละ20 บาท20 บาท แม่เฒ่าก็ขายน้ำแข็งใส ตลาดกะโหแม่ค้าสาวขายกำลังมาพี่น้อง คนซื้อยังบ่ทันมายังเว้นอยู่เพราะว่า ช่วงนี้ก็ค่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะก็คนก็อาจสิบ่นะปานใดคือคืนปานใด ยามเวียกยามงาน สบายดี ไอ้หนุ่มขายน้ำอ้อย
ใครอยากเพิ่มความหวานแล้วมาทางนี้เด้
บ่าวแหล่พี่น้องเอ้ย
อ ขายอ้อยขายอ้อยขายน้ำ
เพิ่นผู้ขายน้ำอ้อยเนาะ
ขายน้ำอ้อยพี่น้อง
ผู้ใหญ่ใจดีเฮาให้มาจองไว้ว่าอยาก เอาน้ำอ้อยไปเฮ็ดโรงทาน แต่ซาโบได้บอกน้ำเพิ่นซองหวากว่าคันฮ้อนนะ สิได้อันได้จองเพิ่นแต่ว่าคันมันหนาวนี่ก็สิได้หยุดเพราะว่าคันมันหนาวนี่สิบ่มีคนกินเนาะ
แม่น บ่มีแล้วเนาะมันหนาวไผก็บ่กินเด้
แม่น แม่นและย่านเพิ่นเครียดก็เลยมาเว้าให้เพิ่น
แม่น บ่เป็นหยัง
เข้าใจกันไว้เนาะ
เว้าให้เข้าใจกัน
โด
เป็นหยังมันหนาวเพิ่นก็ มันก็บ่มีคนมาหลายก็บ่มีผู้กินคือว่าหั้นแหล้วเนาะ
ยมันหนาวเนาะไผก็ย่านเป็นหวัดเป็นไอ
แม่น
ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจะดีที่สนับสนุนเนาะ
ขอบใจขอบใจ
โดยขอบใจล่วงหน้า
อากาศดีเพิ่นก็ ยังเก่าคือเก่า <laughs> อากาศดีอากาศร้อน
โดย คันอากาศร้อนก็คือเอาคือเก่า คันอากาศหนาวจังว่ากัน ใหม่ ทางนั้นขายเกือบขายหยังบ่
อืม
ต่างหารค่ะอาหารขายนำพี่น้องเว้ย
เกี่ยวเขาจะมาคำหนึ่งหน่อยหนึง
แม่น
มื้อนี้แดดได้มื้อนี้ ปกติมันครึ้มเนาะมื้อนี้แดด
น้ำอ้อยเพิ่นก็มีจอก10,000 เนาะ
เอาละ 10,000กีบ
นี่เด้พี่น้องจอก10,000
ดอก10,000 ขายบ่แพงบ้านเฮา
เอา กระจอกใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็ดี เนาะ
<laughs> ใหญ่อยู่
จอกใหญ่เติบ
ใครจะได้ใหญ่กว่านี้ก็มี <laughs> แต่บ่ได้เอามาบ้านเฮามัน
โดย จองเพิ่นไว้แล้วเด้อ
ตัวละ 10,000
จองเพิ่นไว้แล้วเด้ออันผู้ใหญ่ใจดีน้ำอ้อย$100บอกเพิ่นไว้แล้ว
เลย
คันมันฮ้อนอากาศนะครับ ปกติคันมันหนาวก็คือว่าแหละเนาะตามสภาพอากาศ
แม่น สภาพอากาศดีเพิ่นก็รับบ่อั้น
แม่น$100ก็ห้วยเนาะจาก200จอกบ่ได้เจ้า
200กว่าจอกไปแล้ว <laughs> แม่น
บ่
หลายเติบอยู่กินเบิดอยู่ดอกพออยู่ดอก
โดย แม่น มาผู้เดียวบ่มื้อนี่สีภรรยาบ่ได้มานำ
มาผู้เดียว บ่ได้มา <laughs> บ่ได้มาเพิ่นเมื่อตลาดดง
ผักอยู่พี่บ่ฮือผักอยู่พุ่น
พักอยู่ที่แหละ
เออ
เพิ่นเมื่อวานนี่ เพิ่นมา
เอ้า พระเจ้าจะเอารถไปพี่น้อง เบิ่งของเจ๊ป้าเจ๊ประจำหมู่บ้านชีสว่างได้นี่นะพี่น้องเอ้ย จนล้นโต๊ะผู้บ่ธรรมดา มีเบิดอีหยังก็ดี
ฝากอุดหนุนเด้อ
ฝากอุดหนุนเด้อว่าซะพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งก็มีผู้ ปืดหลายอีหลีโลมีหมด มีอีก
ของเล่นเด็ก
หมกพริก พายมีเบิด มันขายดีๆเจ๊คนสวย ตอนนี้ยืนหาลูกค้า
ซื้อซอยเด้อพี่น้อง
เราจะผู้สนับสนุนบัดนี้
รอแต่ผู้สนับสนุน <laughs>
ยังไม่ได้กินข้าวเพลนแต่เช้ามันนี่นะ
บ้านนี้แล้วสิจอย
ไอ้ก็คือกัน
บ้านนี้แล้วสิจอยเห็ดแต่ของขายจนบ่มีเวลากินข้าว เห็นแล้วก็เป็น
บ่อีเลียเหรอ
เห็นทีมงานห้ามบุกเบิกบ้านนี้ก็เป็นตาชื่นใจมีแห้งเลยเนาะพี่น้อง เปิดตลาดเองขายเองโอ้ยเลงพอหนักเลงอะไรเนาะ เปิดตลาดเองขายเองอีก
รวย
เปิดตลาดเองขายเองอีกทีมงานนี่มัน เกินร้อยอีหลี นี่จังหน่อยแล้วข่าวนี่แห่งสิร้ายแล้วนี่ เจ้าซื้อคอยซื้อเจ้านี่แล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อันเดียวกันนี่แล้ว
ฮะ
เท่าใด
กินหาพันกีบ
พักบอก
มาแล้วพันได้ขายยังได้มีแต่เลาะซื้อ
ผัดหมูใส่ผัก แล้วทอน
<laughs>
หาพัน กระปุ่นได้บ่บอกไปเพิ่น หืม แล้วอะไรเกี่ยวกับ
ยังบ่หลาย ยังข้าวบ่สุกเอาถือซะก่อนแม่อันก็ เบิ่งว่าไปเบิ่ง ตลาดที่สว่างลองเบิ่งว่า
เป็นนั่นบ้านที่เจ้ากันมันหันอันมันยังเป็นคนพันมาแต่เนาะคนลายว่าบ้านที่เจ้า
จะมือ วันอาทิตย์นี่หลายอยู่ได้วันอาทิตย์
โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็พอจบลงเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี
มีวันยังกับวันยังกับตลาดมันจันทร์